สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้คุณตาหนอมเป็นคนเล่าให้ฟัง บอกว่ายายเป็นคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ยายเล่าว่าที่หมู่บ้านของเราแต่ก่อนน่ะมีคนรวยอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชายวัยกลางคน แกมีเมียแต่ไม่เคยมีลูกแม้แต่คนเดียว สองคนผัวเมียก็ทุกข์ใจกันมากเพราะว่าไม่มีคนรับมรดกที่ตู้อุตส่าห์ทำมาหากิน เก็บออมเอาไว้ตั้งเยอะแยะ มรดกทรัพย์สินต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นที่ไร่ที่นาล่ะของคนบ้านนอกอ่ะ ทีนี้วัยยิ่งล่วงเลยเข้าไป50กว่าปีแล้วแล้วก็ยิ่งเสียใจเพราะว่าจะหมดหนทางมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว ก็เลยหันหน้าหารือกันจะต้องหาเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกสักคนก็พากันมองไปที่หลานๆก็มีอยู่หลายคนก็ลูกพี่ๆน้องๆนั่นแหละ พอตกลงกันแล้วก็ไปเอ่ยปากขอกับพ่อแม่เด็กพ่อแม่เด็กเหล่านั้นก็ไม่ขัดข้องแต่ว่าเด็กๆสิต่างก็ไม่ยอมจากพ่อแม่ของตัว ไม่ว่าจะเอาอะไรล่อก็ตามก็ยังอยากจะเป็นลูกของพ่อแม่อยู่อย่างเก่านั่นแหละ ทีนี้ก็เลยผิดหวังกันมากอ่อนอกอ่อนใจอ้อนวอนขอร้องยังไงก็ไม่ได้ผลก็เลยต้องล้มเลิกความตั้งใจ ก็บ่นกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้น้อทำไมหลานๆถึงไม่ได้เห็นอกเห็นใจบ้างเลย ด้วยความรู้สึกน้อยใจก็บ่นกันทั้งสองคนผัวเมีย ก็คิดมากอ่ะหอกขาวโพลนเต็มหัวเลยทีนี้มองดูแก่เข้าไปอีกปิดหูปิดตา ใครเห็นใครก็ทักว่าไปทำอะไรมาถึงได้ดูแก่ไปอย่างเนี้ย ทีนี้สองคนผัวเมียเนี่ยก็ไม่มีทางออก ก็หันหน้าไปหาพระเพื่อความสบายใจ หลวงพ่อรูปหนึ่งท่านก็เตือนสติให้ตัดใจไม่เก็บเรื่องหาทายาทอะไรเนี่ยมาคิดให้ปล่อยใจตามสบายไม่ต้องไปแบกรับความกลัดกลุ้มหนักอึ้งเอาไว้ กลับมาจากหาพระแล้วคนเป็นผัวก็เกิดความคิดอย่างหนึ่งแวบเข้ามาในหัวสมองแต่ว่าไม่บอกให้เมียรู้อะ แอบไปมีเมียใหม่ที่หมู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ย เมียจับได้แล้วทีนี้ เขาก็อ้างว่าที่ทำลงไปเพราะต้องการอยากจะมีลูกเมียก็ไม่พอใจ จะพูดมากไปก็ไม่ได้ก็เพราะว่าตัวเองไม่อาจจะมีลูกให้เขาได้ หลังจากนั้นก็ได้เกิดเรื่องแปลกขึ้นมาว่าเมียใหม่คนนี้เกิดตั้งท้องอย่างรวดเร็วเพราะว่ายังสาวอยู่มากยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เขาก็รักและหลงเมียใหม่คนนี้มากแล้วก็รักลูกมาก แต่เมียหลวงก็เกิดไม่พอใจเกิดความอิจฉาริษยาโกรธแค้น คิดจะหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อระบายความโกรธเคือง ผัวที่จากไปอยู่กับเมียน้อยก็ไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมบ้านมัวแต่ไปหลงอยู่ทางบ้านโน้น เมียหลวงก็เลยวางแผนเอาไว้ในใจ เด็กที่เกิดมาของลูกเมียน้อยเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักน่าชังเกือบจะขวบหนึ่งอยู่แล้ว เมียหลวงก็ไปขโมยเด็กคนนั้นมาในระหว่างที่แม่ของเด็กเข้าไปในครัวเพื่อจะกินข้าวมื้อกลางวันก็ทิ้งลูกไว้ในเปล พ่อเด็กก็มัวแต่ไปซื้อยาให้ลูกเพราะว่าเด็กตัวร้อนมา2 วันแล้ว ทีนี้พอเมียหลวงที่ได้เด็กมาก็นำเด็กไปที่หนองน้ำกว้างใหญ่ที่หลังหมู่บ้าน ที่นั่นมันก็เงียบไม่มีคนสัญจรผ่านไปมาหรอกแล้วก็ยังมีต้นไม้น้อยใหญ่ยืนต้นอยู่รอบๆหนองน้ำด้วย เด็กไม่ได้ร้องสักแอะเดียวเลยเพราะว่ากำลังหลับอยู่ในอ้อมกอดแล้วก็กำลังไม่สบายอยู่ด้วย เมียหลวงไปที่นั่นก็ชั่วแวบเดียวก็กลับมาด้วยมือเปล่าไม่ได้อุ้มเด็กกลับมาแต่อย่างใดเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านไปทำไม่รู้ไม่ชี้ ทางบ้านของเด็กพอแม่ออกจากครัวไม่เห็นลูกชามข้าวหลุดมือเลย เรียกหาผัวก่อนเลยเพราะนึกว่าผัวอุ้มไป แต่ไม่มีแม้แต่เงาของผัวไม่มีเสียงตอบผัวไม่ได้อยู่ที่บ้านน่ะเขายังไม่กลับมา เมียน้อยนี่ก็ตามหาลูกถามคนนั้นถามคนนี้ก็ไม่มีใครเห็นอะไรเลย พอดีผัวกลับมาพอดูเรื่องก็ตกใจกันใหญ่ก็ออกตามหากันอย่างวุ่นวายโกลาหลแต่ก็ไม่เจอ จนหลายวันต่อมาถึงได้พบ คนไปเจอเด็กน้อยนี่กลายเป็นศพลอยน้ำอยู่ในหนองน้ำนั่นแหละหนองน้ำนั้นห่างจากหมู่บ้านเกือบกิโลเมตรเด็กจะไปได้ยังไงโดยที่ไม่มีใครอุ้มพาไป ความบาดหมางนี่เป็นเรื่องที่คิดกันก่อนเลย ความขัดแย้งกับใครไว้บ้างพ่อแม่ไปทำอะไรให้ใครเจ็บใจหรือเปล่า ทีนี้เขาก็เลยเพ่งเล็งไปที่เมียหลวงผัวไปถามเมียหลวงเมียหลวงก็ส่ายหน้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วยนางบอกอย่ามาหาเรื่องให้นะไม่ทำอยู่แล้วเรื่องพันอย่างเนี้ย ก็ไม่มีหลักฐานอะไรจะเอาผิดเมียหลวงได้แต่ผัวนี่แน่ใจว่าเมียหลวงนี่แหละทำ เรื่องราวก็ค่อยๆเงียบหายไป ทีนี้ผัวกับเมียน้อยก็พยายามจะมีลูกกันอีกแต่ก็ไม่เป็นผล ตอนหลังก็กลับมาอยู่กับเมียหลวงเพราะว่าเมียน้อยตั้งแต่เสียลูกไปก็คล้ายๆจะเป็นโรคประสาท ด้วยความเสียใจที่สุดในชีวิตก็ทำให้กลายเป็นคนอารมณ์ร้ายโมโหฉุนเฉียวด่าทออย่างไม่มีเหตุผลผัวก็เลยอยู่ไม่ได้กลับไปหาเมียเก่า เมียหลวงก็สะใจอย่างยิ่งที่เขาหวนกลับมาเมียหลวงทำเป็นเอาอกเอาใจเขาต่างๆนานา แต่โดยแท้จริงแล้วเมียหลวงเนี่ยเกลียดเขาเข้ากระดูกดำเลยเจ็บใจที่เขาทอดทิ้งนางไป ก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงกับเขาดีเพราะว่าผัวตอนนั้นเปรียบเสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือแล้วจะทำยังไงก็ย่อมได้แล้วก็ใครจะมารู้ แล้วสิ่งที่เมียหลวงทำเนี่ยก็ไม่มีใครรู้จริงๆแต่ผลมันก็ออกมาปีเดียวเท่านั้นหลังจากที่คืนสู่เหย้าเนี่ย ผัวนี่ผอมแห้งแรงน้อยลงเรื่อยๆ จนคนพูดกันว่าผัวเนี่ยสงสัยโดนผีปอบเข้าสิงกินข้างในหมดแล้วมั้งถึงจะได้ผอมขนาดนั้นน่ะหน้าตาก็เขียวไปทั้งตัว ทีนี้เมียหลวงก็เป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนกันเที่ยวหาหยูกยามารักษาแต่ไม่ได้ผล แล้วต่อมาผัวก็ตายไปโดยที่นางก็ร้องไห้เพ้อพูดถึงความรักที่มีต่อผัวไม่ขาดปาก ตอนเผาเนี่ยเมียหลวงก็เป็นลมสลบเหมือบไปข้างๆเมรุนั่นแหละ เมียหลวงโศกเศร้าอยู่นานเป็นปีๆแต่วันหนึ่งก็ค่อยๆคลายจากความเสียใจได้มีคนแอบได้ยินนางร้องเพลงอยู่ในบ้าน อีกไม่นานต่อมา เมียหลวงก็เปลี่ยนเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส จนญาติพี่น้องแปลกใจ ไปโน่นมานี่ใช้เงินใช้ทอง ใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปทางนั้นอะไปเขมรไปลาวซื้อข้าวของมาอวดใครต่อใครแต่ไม่ค่อยจะได้ไปไหว้พระทำบุญอะไร อยู่มาวันหนึ่งรถที่จะไปเที่ยวเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกลงข้างทางผู้โดยสารในหัวร้างข้างแตกไปหลายคน แต่ก็คนอื่นไม่เป็นอะไรมากมีแต่เมียหลวงคนเดียวที่สมองกระทบกระเทือนมากจนความจำเลื่อนเลือนพูดจาแปลกๆทำอะไรแปลกๆบางครั้งญาติพี่น้องก็จำกันไม่ได้ เป็นใครก็จำไม่ได้ทั้งนั้นแต่บางทีก็จำได้นะจำได้มั่งไม่ได้มั่ง เรื่องราวเก่าๆก็เลือนๆเลอะๆญาติพาตัวไปรักษาที่ต่างๆนี่หมดเงินไปไม่ใช่น้อย แต่ตติก็ไม่กลับคืนดีอ่ะชอบนั่งเหม่ออยู่หน้าบ้านมองไปไกลๆแล้วก็พูดคนเดียว แต่โดยมากเมียหลวงเนี่ยมักจะพูดถึงผัวที่ตายไปแล้ว ว่าเขามาที่บ้านแต่บางครั้งก็บอกว่าเขาหายไปทำไมไม่กลับมาบางทีก็นั่งร้องไห้คร่ำครวญ ว่าคงจะไปอยู่กับเมียน้อยต่อว่าต่อขานเพราะว่าเขาเป็นคนใจร้ายใจดำใช้หลังมือปาดเช็ดน้ำตาจนแห้งแล้วก็เอ่ยปากอาฆาตมาดร้าย กูจะฆ่ามึงไอ้ตายแน่ไอ้หวังมึงทำกูเจ็บแสบนักคนอย่างมึงอยู่ไปก็รกลูกหูลูกตาแต่พอวันหนึ่งก็พูดว่าไอ้เด็กเวรตายซักก็ดีพ่อแม่มึงอะทำให้กูเจ็บนัก การที่เมียหลวงเผลอพูดออกมาอย่างนี้ก็ทำให้ชาวบ้านก็อยากจะรู้เห็นว่าไอ้เรื่องจริงๆน่ะมันเป็นยังไงกันแน่ก็สงสัยกันมานานแล้วแล้วพูดกันว่าเนี่ยนางเมียหลวงนี่แหละน่าสงสัยว่าจะฆ่าเด็ก มีบางคนก็เรียบเคียงไปถามจะให้เมียหลวงเล่าแต่ว่าก็ถูกเมียหลวงเนี่ยเอาไม้ไล่ฟาดจนหนีกระเจิงตะโกนบ่นด่าเสียหาย อย่ามาหาเรื่องไอ้กูนะมึงไปไกลๆเชียวเป็นอย่างนี้แหละ พอมีคนไปถามแกก็รู้สติขึ้นมาทันทีแต่ไม่ยอมพูดอะไรที่มันเป็นการทำให้ตัวเองเดือดร้อนเสื่อมเสีย อยู่มาวันหนึ่งเมียหลวงนี่อยากจะกินแกงส้มผักบุ้งก็พายเรือไปเด็ดผักบุ้งที่แม่น้ำ แม่น้ำหน้าบ้านกว้างใหญ่เพราะน้ำกำลังขึ้นปรากฏว่าท่าไหนไม่รู้เกิดเรือพลิกคว่ำจมน้ำเกือบตายดีแต่ว่ามีคนเห็นแล้วก็ช่วยไว้ทันแต่ก็สำลักน้ำจนย่ำแย่เลยรอดชีวิตมาได้ก็มาเล่าบอกว่าแกโดนเด็กฉุดขารั้งเอาไว้ ตัวแกน่ะว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าเด็กที่อยู่ในน้ำน่ะมันจะฆ่าแกมันจะเอาชีวิตแก มีคนถามว่าเด็กที่ไหน แล้วนางเมียหลวงก็บอกว่าก็เด็กนั่นไงลูกเมียน้อยอะแหละ มีคนถามว่าแล้วทำไมเด็กต้องการชีวิตแกล่ะ เมียหลวงก็สะดุ้งบอกไม่รู้ หลังจากวันที่เกือบจะจมน้ำตาย ทีนี้ก็สงบลงบ้างไม่ค่อยเพ้อพูดพร่ำคนเดียวดูเหมือนสติจะกลับคืนมามักจะนั่งเงียบๆครุ่นคิดอยู่คนเดียวแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไร แต่แล้ววันเวลาก็ทำให้เมียหลวงเนี่ยแก่ลงเรื่อยๆ โรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนมาก่อกินมันก็เป็นเรื่องกรรมที่ตามสนองทำให้เจ็บป่วย3วันดี4วันไข้ เงินก็มีแต่ไม่ยอมไปหาหมอ บอกว่าเป็นเองก็หายเองนางว่างั้น แต่เห็นชัดได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าเป็นเองแล้วหายเองแต่มันยิ่งเป็นมากขึ้นกว่าเก่ามากขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่งก็ล้มหมอนนอนเสื่อ ญาติต้องมาอยู่ช่วยพยาบาล นางเมียหลวงนี่ก็คงรู้ตัวว่ามันใกล้ถึงวาระสุดท้ายของตัวเองแล้วก็เลยยกสมบัติต่างๆให้หลานแต่ละคนแบ่งกันไป หลานก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพยาบาลที่บ้านนอนเป็นเพื่อน แกก็พูดคุยกับหลานๆเป็นเชิงตักเตือนว่าอย่าสร้างเวรสร้างกรรมเพราะว่ามันจะทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจทำอะไรเอาไว้คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองย่อมรู้ดี เสร็จแล้วแกก็พูดบอกว่าที่แกไม่มีลูก ก็คงจะเป็นเพราะว่าเมื่อชาติก่อนโน้นน่ะแกคงจะทำเวรทำกรรมอะไรไว้สักอย่าง เด็กถึงไม่มาเกิดในท้องคนที่ไม่มีลูกก็ต้องลำบากอย่างตัวแกนี่แหละ เสร็จแล้วแกก็พูดอีกอย่างว่าชาตินี้ตัวเองก็ทำกรรมไว้มากเป็นกรรมหนักซะด้วย แต่บอกไม่ได้ว่าทำอะไรเอาไว้บ้างถ้าเล่าให้หลานๆฟังก็คงจะพากันรังเกียจขยะแขยงในตัวแกจนหมดความนับถือไปเองว่าอย่างนั้น ระหว่างเจ็บป่วยนางเมียหลวงเนี่ยก็ได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสทีนี้แกก็ยอมตายแล้วล่ะรู้ตัวว่าหมอรักษาไม่หายก็ต้องตายอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีเงินมีทองมากขนาดไหนก็ไม่อาจจะยื้อยุดฉุดรั้งชีวิตเอาไว้ได้ หลังจากที่เมียหลวงเนี่ยตายลง ญาติญาติก็ได้พบยาเบื่อหนูเป็นสิบๆตอง อยู่ในบ้านบางตองก็ฉีกใช้ไปแล้ว ซองที่ฉีกใช้แล้วเนี่ยพบอยู่ข้างห้องครัวซ่อนไว้หลังตู้เก็บกับข้าว ก็เลยเดาเอาว่า เมียหลวงเนี่ยคงจะใช้กับผัวก่อนที่จะตาย คือใส่ข้าวให้กินเนี่ยทีละหน่อยทีละหน่อยร่างกายทรุดโทรมจนกระทั่งหมดลมไปในที่สุด เรื่องนี้ยายคุณถนอมเล่าให้ฟังและพูดว่าคนที่ทำกรรมเวรเอาไว้เนี่ยชีวิตจะอับเฉาไม่มีความสุขหรอกเจ็บป่วยหม่นหมองทุกข์ทรมานจนวันตาย อย่าได้คิดทำเวรทำกรรมเป็นอันขาดเลยทีเดียว ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ